สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กัน เพื่อร่วมกันลดภาวะโลกร้อน Global Warming เป็นท่าออกกำลังกายไปด้วยดีกว่าค่ะ อ้าว เริ่มจากการย่ำเท้าก่อน รู้ไหมคะ ปลูกต้นไม้ดีอย่างไร ทำให้อากาศดี มีอาหารดี อารมณ์ก็ดี สิ่งแวดล้อมสวยงามตามธรรมชาติ เลือดฝาดจะกลับมา น่าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าขุดดิน อ้าว ยื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ ขุดขุดขุดสบายแขนขุดขุดขุดซ้ายขุดขุดขุดขวาขุดขุดขุด ขุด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  ขุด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  ลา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  ท่าต่อไปท่าปลูกต้นไม้ ยื่นแขนออกมาส่ายเอวไปด้วยซ้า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 ยขวาซ้าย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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารดน้ำต้นไม้ เตรียมรดน้ำยกขาขึ้นสูงสูงยำยำยำสองเท้ายำยำยำซ้ายยำยำยำขวายำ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 สองเท้ายำยำยำซ้ายยำยำยำขวายำยำยำลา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  ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมปลูกต้นไม้ในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปปลูกที่บ้านกันด้วยนะคะ ปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ช่วยโลกมากกว่าที่คิด ง่ายและมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเรา ด้วยความปรารถนาดีจาก Zero Waste School โรงเรียนเทศบาล สอง วัดปราสาททอง เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีค่ะ